สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะอีนางก็มารายงานตัวอยู่ในโวสเนาะค่ะมื้อนี้อีนางเขามาเฮ็ดธุระค่ะพี่น้องค่ะ เฮ้ยเขามาขับรถออกจากบ้านกันตั้งแต่7:45แล้วค่ะ <laughs> ขับรถออกจากบ้านมาถึงโวสแล้วก็ขับกลับไปโวสอีกพี่น้องค่ะ <laughs> คักหลาย อีนางมื้อนี้อีนางมาสอบใบขับขี่เนาะค่ะเนาะก็ เซิร์กจองเวลาสอบเมื่อวานนี้ค่ะเมื่อวานนี้กะว่าจะสอบประมาณอาทิตย์หน้าเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีมื้อสอบให้มื้อนี้พอดีเนาะค่ะเนาะอีนางก็เลยมาเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา ก็ขับรถออกจากบ้านกันตั้งแต่7:45แล้วพี่น้อง ขับรถออกจากบ้านตั้งแต่7:45พอมาถึง ขนส่งนั่นแหละเนาะเนาะค่ะเข้าใจกันง่ายๆ ก็มาถึงขนส่งนั่นแหละมาสอบใบขับขี่ อยู่ขนส่งอยู่เมืองโวส มาถึงแล้วตอนแรกอีนางเข้าใจว่าใส่แต่บัตรประจำตัวก็คือบัตรสีชมพูบัตรต่างด้าวนั่นแหละพี่น้องคะบัตรประจำตัวเฮานะแต่ ที่ไหนได้บ่ได้ต้องเอาพาสปอร์ตนำพี่น้อง <laughs> คันว่าผู้ใดสิไปสอบใบขับขี่แล้วก็ยังบ่ทันมีพาสปอร์ต norsk จั่งซี้ต้องเอาพาสปอร์ตไทยเฮาไปนำเด้อพี่น้องค่ะอย่าเสลอคืออีนาง <laughs> อีนางก็บ่ใหญ่เสลอคักพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ฮู้ค่ะว่าจะต้องเอาพาสปอร์ตมานำเนาะเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ใจดีอยู่ค่ะเพิ่นก็บอกว่ากลับไปเอาเด้อแล้วก็กลับมาใหม่ว่าซั่นอีนางก็เลยต้องขับรถย้อนกลับไปบ้านไปเอาพาสปอร์ตแล้วก็ขับกลับมาอีกพี่น้องค่ะขับกลับมาก็ถึงประมาณ11โมงเนาะค่ะเนาะก็ทำการ เซ็นชื่อถ่ายรูปเนาะค่ะถ่ายรูปเสร็จแล้วก็เข้าไปสอบค่ะ เวลาสอบก็90นาทีพี่น้องค่ะข้อสอบ45ข้อเนาะค่ะเนาะสรุปแล้วบ่ผ่าน <laughs> ผิด11ข้อพี่น้องค่ะปึกคักปึกคักปึกแน่ก็คือ เขามีให้ภาษา เขามีภาษาให้สอบก็คือภาษา norsk ภาษานอร์เวย์ภาษานอร์เวย์จะมีสองแบบก็คือ Bokmål แล้วก็ Nynorsk เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ภาษาตุรกี ภาษาตุรกี ภาษา <coughs> หยังว่าภาษาคนมุสลิมนะภาษาอิหยังวะ ภาษาอาหรับิกพี่น้องคะ แล้วก็มีภาษาอื่นอีก แต่ว่าภาษาไทยบ่มีเนาะค่ะเนาะคนไทยที่จะไปสอบใบขับขี่จะต้องใช้ภาษา norsk บ่ภาษา norsk มี Bokmål แล้วก็ Nynorsk คือบ่ก็คันว่าสิใช้ล่ามภาษาไทยจะต้องเฮ็ดเรื่องยุ่งยากมากพี่น้องคะจะต้องไปขอลายเซ็นจากโรงเรียนหรือบ่ก็หมอประจำตัวว่าเฮาบ่เก่งภาษาให้ได้ใบนั่นมาแล้วก็ไป search เข้าในอินเทอร์เน็ตโอ้ยหลายอย่างจนกว่าจะได้โทร จนกว่าจะได้ล่ามพี่น้องพ่อใหญ่มาละ กลับมาฮอดบ้านละจ้าพี่น้อง พี่น้องเอาหยังมาให้เบิ่งดีใจมากเลยพี่น้องนี่ ถึงแม้ว่าเราจะสอบใบขับขี่ตก สอบไม่ผ่านนะคะ แต่ว่านี่ ดีใจได้กินปูยักษ์แล้วพี่น้อง พี่น้องอุ้ยเลิศซะแม่นแต่นเลยนี่ ถุงละ1 กิโลพี่น้องคะเบิ่งนะอุ้ยเออมันต้องเป็นกินแบบนี้แม่บ่มีกินมงกินเหม็นครั้งที่แล้วสั่งเขา3 กิโลกิโลละ กิโลเท่าไหร่วะ3 กิโลมันทั้งหมดมันรวมกันเป็นเงินจักบาทวะไอ้เงินจักคนวะที่ได้ทิมเบิดเลยมาถึงบ้านนี้นั่งเน่าเบิดนี่นี่พี่น้องคะนี่ สั่งกับอันสั่งซื้อให้คนให้เขาขับรถมาส่งที่บ้านนี่เลยเห็นบ่นี่โอ้ยเลิศซะแม่นแต่นเลยของอีนางโลนึงค่ะพี่น้องคะเงินบ่ค่อยมีดอกแต่ว่าอยากซิมอยากซิมอยากกินอยากลองเบิ่งว่ารสชาติมันเป็นแบบไหนเนาะค่ะนอกจากสั่งอันร่วมกันกับหมู่ค่ะ อันนี้ของหมู่อีนางเดี๋ยวอีนางสิเอาไปให้หมู่เนาะค่ะนี่แล้วก็มีปูยักษ์แล้วก็มีอันนี้ค่ะพี่น้องเพียหอยแครงหอยแครง4 กิโลพี่น้องอุ้ยเพียเขาแซ่ฟรีซเอามายังดีเลยค่ะ อันนี้ของหมู่อีนาง2 กิโลจ้ะของอีนางโลนึงนี่หอยแครงแล้วก็ปลาหมึกปลาหมึกเนี่ยปลาหมึก ยังแข็งอยู่เลยพี่น้องเดี๋ยวอีนางสิเอาลงช่องฟรีซค่ะโอ้ยดีใจมากๆเลยพี่น้องค่ะเบิ่งทอหอยแครงพี่น้องพี่น้องมื้อนี้ยังไม่ทันได้กินหรอกค่ะมื้อนี้กลับจนกว่าจะกลับมาฮอดบ้านเมื่อยเมื่อยก็เลยต้มมาม่ากินไปแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวอันนี้นะสิเอาลงช่องฟรีซเนาะค่ะเนาะเอาลงช่องฟรีซค่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้หมู่เบิ่งก่อนพี่น้อง เอาของทุกอย่างแช่ฟรีซแล้วพี่น้อง ยังบ่กินตอนนี้ตอนนี้ก็3 ทุ่มแล้วค่ะ มากินมาม่า ซื้อของทะเลมาซื้อปูซื้อหอยมาแต่ว่ายังบ่ทันกินเนาะค่ะเนาะยังบ่ทันมีเวลาเพราะว่ากลับมาก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาตัดไม้ที่ว่าเหลือที่ไปขนมาแล้วยังตัดบ่เบิดเนาะค่ะเนาะกินมาม่ากินอันนี้เสร็จแล้วก็จะไปนอนค่ะ มีแฮงสดน้ำร้อนๆพี่น้องคะข้างนอกอากาศหนาวตู้แช่ฟรีซอีนางน้อยพี่น้องคะสองตู้อีนางก็บอกเข้าใจเด้อีนางถามพ่อใหญ่อยู่เด้ว่า เธอเสียบตู้แช่ฟรีซน่ะ ตู้ฟรีซเฉพาะตู้ฟรีซนะสองตู้ทำไมเธอคือบ่ใช้เป็นตู้ใหญ่ตู้เดียวเลย เออพ่อใหญ่เลาว่ามันกินไฟบ่คือกันว่าซั้นอีนางก็งงพี่น้องโอ้ย เดี๋ยวมื้ออื่นเฮ็ดงานค่ะ มื้ออื่นเฮ็ดงานร้านขายของ ร้านขายของ มื้ออื่นวันพฤหัสเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิซื้อพริกซื้อหยังกลับมานำ พริกสดอยู่บ้านเบิดพี่น้อง ถามว่าสอบใบขับขี่บ่ผ่านซีเรียสบ่ บ่จ้ะ มันบ่แม่นภาษาเฮาเนาะ บ้านเฮาเนาะพี่น้อง มันบ่มีภาษาไทยให้สอบเว้ย มีแต่ภาษานอร์สกับภาษาอังกฤษ สำหรับคนไทยที่จะสอบได้นะ กับภาษานอร์เวย์กับภาษาอังกฤษ แล้วก็มีภาษาของประเทศอื่น แต่ว่าบ่มีภาษาไทย คันว่าเฮาอยากสอบเป็นภาษาไทย เฮาต้องเสียเงินจ้างคนมาแปลให้พี่น้อง โอ้ บ่เข้าใจเลย จ้างแพงเลยนะ ก็เลยบอกพ่อใหญ่ว่า เดี๋ยวฉันจะสอบเอาดอก <laughs> 10 เทื่อก็สิสอบ <laughs> สมมุติว่าเฮาสอบบ่ผ่าน สมมุติว่าอีนางสอบบ่ผ่านมื้อนี้ อีนางต้องเว้นไปอีก 14 มื้อถึงจะได้ไปสอบอีกเนาะค่ะเนาะ บ่ฮู้คือกัน คือได้เว้นโดนแท้ เขาเว้นให้เฮาไปอ่านหนังสือหรือเปล่า <laughs> สำหรับคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามา ถามเรื่องงานของอีนาง ไหนว่าทำงานโรงแรมแล้วก็ทำงาน เขาคอมเมนต์มานะ อีนางสิเว้าให้ฟังคร่าวๆ ไหนว่าคอมเมนต์ <laughs> ไหนว่าทำงานโรงแรมแล้วก็ทำงานร้านขายของ ลาออก ทำไมถึงลาออก ลาออกแล้วเหรอ ว่าซั่น อีนางบ่ได้ลาออกเด้อพี่น้องเด้อ ร้านขายของอีนาง อีนางสิเฮ็ดถึงเดือนเมษาจ้ะ อีนางมีสัญญางานร้านขายของถึงเดือนเมษาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็งานโรงแรม อย่างที่อีนางเคยเล่าให้ฟังว่างานโรงแรม เฮาจะไปหวังเน้นเอางานแต่งานโรงแรมบ่ได้ คันว่าผู้ใดได้งานโรงแรม โรงแรมใหญ่ แล้วก็อยู่ในเมืองคนหลายๆ แล้วก็ได้งานหลายๆ ได้เปอร์เซ็นต์งานหลายๆ มันเป็นตาเฮ็ดอยู่ เพราะงานโรงแรมมันก็ได้เงินเยอะ งานทำความสะอาดโรงแรมมันได้เงินเยอะ แต่ว่างานโรงแรมที่อีนางเฮ็ดน่ะมันอยู่เมืองน้อยๆ แล้วมันจะมีคนเยอะช่วงเทศกาล อย่างเช่น ซัมเมอร์ หน้าร้อนจั่งซี้น่ะพี่น้อง ในเทศกาลวันหยุดน่ะคนจะเยอะ แล้วช่วงหน้าหนาวเนี่ยคนบ่ค่อยมี แล้วพนักงานน่ะมันมีหลายคนแม่นบ่ล่ะ เออ บ่ไหวนะ ถ้าจะให้เฮ็ดงานอาทิตย์ละมื้อสองมื้อจั่งซี้พี่น้อง อย่างเดือนเนี่ย เดือนเนี่ยคันว่าอีนางบ่ได้เฮ็ดงานร้านขายของเสริมนะ ตายเลยพี่น้อง เดือนนี้ได้รับเงินจากโรงแรมบ่ถึงหมื่น บ่ถึงหมื่นโครน แล้วคิดเบิ่งติ อีนางจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายหยังแหน่ ทางบ้านก็ต้องส่ง เป็นหยังอีนางคือดิ้นรน ดิ้นรนอยากเฮ็ดงานกับคอมมู อยากเฮ็ดงาน อยากเข้าบ้านพักคนชรา อยากเฮ็ดงานโรงเรียน เพราะว่ามันได้งานดีกว่า สวัสดิการดีกว่า และอีกอย่างหนึ่ง อีนางมั่นใจได้ 100% ว่าในอนาคตอีนางสามารถที่จะกระเถิบขึ้นได้ สามารถมีโอกาสที่จะได้งาน 100% ก็คืองานแบบงานเต็ม 100% มีโอกาสที่จะได้งานเต็ม 100% แต่ถ้าเกิดเป็นงานโรงแรมนะ เปอร์เซ็นต์จะขึ้นหรือเปล่าก็บ่รู้ พี่น้องนึกออกบ่ แล้วเป็นหยังคือว่าก็ไปเรียนต่อ เป็นหยังคือไม่ไขว่คว้าเรียนต่อ คันว่าอยากเฮ็ดงานดีๆ อยากได้เงินหลายๆ อยากเฮ็ดงานสำบาย อีนางก็เข้าใจอยู่พี่น้อง แต่ว่าคนเฮามันบ่คือกันพี่น้อง คนบ่มักการเรียนก็บ่มัก อย่างอีนางนี่ ให้ตายเหอะ อีนางสู้งานทุกอย่างเลย สู้งานทุกอย่าง งานหนักงานเบาบ่เคยเกี่ยง คันว่าอีนางบ่มีปัญหากับสุขภาพนะ อีนางงานหนักงานเบา อีนางบ่เคยเกี่ยง แต่อีนางบ่มักในการเรียนพี่น้องค่ะ <laughs> อีนางบ่มักในการเรียนอีหลีเด้อ ขนาดเรียนภาษานอร์เวย์นะ ขนาดเรียนภาษานอร์เวย์อะ ไปนั่งเรียน นั่งอ่านคำคำหนึ่ง นั่งอ่าน อ่านได้นะ แต่บ่เข้าใจความหมาย พยายามอ่าน อ่าน อ่าน พยายามคิด หัวสมองก็คิดไปนำ ปากอ่าน หัวสมองคิด แล้วพอมันใช้หัวสมองคิดหลายๆ หัวสมองมันก็จะแยกเป็นสองส่วน อีกส่วนหนึ่งมันคิดว่าคำนี้มันแปลว่าหยัง อีกส่วนหนึ่งมันก็คิดเป็นหยังกูคือบ่ฮู้ เป็นหยังกูคือคิดบ่ออก เป็นหยังหัวสมองกูคิดบ่ออก เป็นหยังกูคือโง่แท้ นู่นนี่นั่น แล้วมันก็จะเฮ็ดให้เฮาเนี่ยปวดหัว เฮ็ดให้อีนางปวดหัว พอปวดหัวแล้วมันก็จะเกิดความเครียด ความเครียด ความกดดัน แล้วก็เกิดความโมโหขึ้นมากับคำศัพท์คำเดียว <laughs> คำศัพท์คำเดียวที่เฮาคิดบ่ออก เฮาอ่านออกแต่เฮาคิดบ่ออกว่ามันแปลว่าอิหยัง มันติดอยู่ปลายจมูก มันแปลว่าอิหยังเนี่ย มันปวดหัว อีนางบ่มัก อีนางบ่มักเลยเนาะค่ะนะ บ่แม่นแค่เรียนภาษาดอก เรียนทุกอย่างในตำรา เรียนทุกอย่างในตำราที่ไปนั่งในห้องเรียน นั่งอ่านหนังสือ เรียนในหนังสือน่ะ อีนางบ่มัก อีนางบ่มักเนาะค่ะ คนบ่มักก็คือบ่มัก แต่ว่าอีนางมัก อีนางชอบที่จะเรียนแบบว่าลงมือเฮ็ด ลงมือเฮ็ด เรียนในการปฏิบัติ อีนางบ่มักในการเรียนภาคทฤษฎี แต่อีนางมักในการเรียนภาคปฏิบัติ ภาคลงมือเฮ็ดจั่งซี้นะพี่น้อง อีนางมักในการเรียนรู้การใช้ชีวิตจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ อีนางก็เข้าใจอยู่ว่าการเรียนต่อน่ะมันก็เป็นผลดีกับเฮาเนาะค่ะ แต่ขอร้อง <laughs> ขอร้องให้เป็นทางเลือกสุดท้ายได้ไหม โอ้ย คันว่ายังบ่ทันได้เข้า เดี๋ยวอีนางสิให้รอให้พ่อใหญ่ว่างก่อนพี่น้อง อีนางสิให้พ่อใหญ่เสิร์ชหา สมัครงานเข้ากับคนที่อีนางไปสมัครงานอยู่บ้านพักคนชราแล้วเขาแนะนำมา อีนางสิให้พ่อใหญ่ เส้นมาม่าติดคอ อีนางสิให้พ่อใหญ่สมัครให้ คันว่ายังบ่ทันได้ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้ซีเรียส เพราะว่าอีนางก็ยังมีงานเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ ยังมีโรงแรม แล้วก็มีงานร้านขายของนี่ก็เฮ็ดถึงเดือนเมษา เดือนเบิด พอถึงเดือนเมษานี่ก็หน้าร้อนพอดี เข้าหน้าร้อนพอดี อีนางเฮ็ด อีนางเบิดสัญญาจากร้านขายของก็เข้าเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดงานโรงแรมอย่างเดียว แต่ว่าเข้าหน้าร้อนแล้วพอดีอะนะ งานโรงแรมก็เยอะขึ้นมาจั่งซี้นะพี่น้อง มาม่านี่อีนางก็ซื้อมา 10 โคนเนี่ย มันลดราคา การที่คนเฮาจะเปิดร้านขายหยัง ขายของเนี่ยอะ ขายของกินน่ะ อยู่เมืองนอก บ่แม่นว่าเมืองนอก อยู่เมืองไทยคือกันนั่นล่ะพี่น้องคะ จะเปิดร้านร้านหนึ่งบ่แม่นว่าเอาของเข้าร้านแล้วก็ขายออก มันบ่แม่นเด้ บางทีของต้นทุนมาจั่งซี้ แม่นบ่ ต้นทุนมาสูงแล้ว แล้วเฮามาขายนี่ก็จะเอากำไรหลายก็บ่ได้ แล้วเฮาสั่งของมาหน่อย มันบ่ค่อยเห็นเงิน คันว่าเฮาสั่งของมาขายหน่อย แม่นบ่ล่ะ เฮาขาย มันก็สิเห็นของหน่อย เอ้ย มันก็จะเห็นเงินหน่อย คันเฮาต้องสั่งมาแบบเยอะๆ พอเฮาสั่งมาเยอะๆ แล้วก็ขายออกบ่ทันจั่งซี้นะพี่น้อง ของกิน ของ โอ้ย อีนางเว้าติดอ่าง <laughs> พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัย เว้าติดอ่าง อีนางเว้าติดอ่างมาตั้งแต่น้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ แก้บ่หาย <laughs> แล้วก็พอของเข้ามาหลาย ขายบ่เบิด ของกินทุกอย่างมันมีวันหมดอายุของมันพี่น้อง แต่มันหมดอายุแค่วันหมดอายุ แต่ว่ามันบ่ได้เสียเนาะค่ะเนาะ มันก็ยังกินได้ อย่างของหมดอายุ วันหมดอายุเฮาก็จะเอามาลดราคา พอลดราคาพี่น้องเอ้ย ฝรั่งซื้อดีดีเด้ ของลดราคานะ อีหลีเด้ ของยังของวางให้วางคู่กันเลย มาม่าเบิดอายุลดราคา กับมาม่าที่เพิ่งเข้ามาใหม่ราคาเต็ม ฝรั่งเลือกซื้อมาม่าหมดอายุลดราคา อีหลีเด้ <laughs> อันนี้ก็วันหมดอายุแล้วเหมือนกันเนี่ย ก็ยังกินได้เนี่ย พ่อใหญ่เฮ็ดหยังอยู่ข้างนอกเด้อ หนาวสิตายไปยืนเฮ็ดหยังเด้อ เข้ามาแล้ว นี่นางกินมาม่านี่เสร็จแล้วก็จะไปนอนแล้วค่ะ เมื่อยเบิดมื้อเลยมื้อนี้เดินทางแต่ 8 โมง พ่อใหญ่เวลาอีนางเฮ็ดอิหยังก็ให้ซิม ลาวก็ซิมอยู่ แต่ลาวบ่กิน ลาวซิมซื่อๆ <laughs> ส่วนมากลาวจะกินนำบ่ได้พี่น้อง ไปค่ะ ไปนอนกัน สำหรับวันนี้ ลา ราตรีสวัสดิ์ พี่ๆ น้องๆ ป้องปาย สุขุสุคน <laughs> แล้วพ้อกันมื้ออื่นค่ะ มื้ออื่นเดินทางไปเฮ็ดงานกันพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ